กราบนมัสการหลวงปู่สมณโพธิรักษ์ กราบนมัสการท่านสมณสิกขมาศทุกๆรูป เจริญธรรมญาติธรรมทุกๆท่านค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปัณณิกาอุ่นแพทย์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มาจากโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก วันนี้หนูจะมาขับร้องในบทเพลงใยฟ้าเศร้าค่ะ เกิดเหตุใดใยฟ้าเศร้า เศร้าเอาเศร้าเองกันหรือไฉน ใช่ฟ้าเล็กๆเมื่อไร ยังเศร้าทำไมช่วยไขความที เกิดชั่วใยจึงถึงเศร้า ถูกคนโง่เขลาใส่ร้ายป้ายสี หลอกแลงคนน้ำใจดี มีแต่คนที่โลภหลงงมงาย ถึงไงฟ้ายังอ่อนแอ หยัดยืนอย่าแพ้ง่ายดาย อย่าทำให้ใครใจหาย ฟ้าวอดคนวาย สังคมจมแน่ ผู้คนคอยวันฟ้าชื่น รื่นเริงเถิดฟ้า อย่าเพิ่งพ่ายแพ้ ด้วยฟ้านี้เป็นตัวแปร ตัวแก้ปัญหาฝ่าฟ้าสังคม ถึงไงฟ้าอย่าอ่อนแอ หยัดยืนอย่าแพ้ง่ายดาย อย่าทำให้ใครใจหาย ฟ้าวอดคนวาย สังคมจมแน่ ผู้คนคอยวันฟ้าชื่น รื่นเริงเถิดฟ้า อย่าเพิ่งพ่ายแพ้ ด้วยฟ้านี้เป็นตัวแปร ตัวแก้ปัญหาฝ่าฟ้าสังคม เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ